ก็ นี่นะครับแหวนสองตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ รถท่านไหนที่ยังไม่ลองนะครับนี่นะครับ ถ้าเดิมๆจากบริษัทมานะครับ ผมก็ จะลองนะครับแหวนนะครับข้างละสองตัวนะครับ นะครับแหวนข้างละสองตัวนะครับ นี่ครับมันจะกินเสื้อตรงนี้นะครับ นี่ครับเดิมๆครับ นี่ครับ หายหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะหายนะครับนี่ สึกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วเจอกัน คลิปหน้าก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับผมก็จะใช้แหวนนะครับสองข้างรองตรงนี้นะครับ ข้างละฝั่งนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าแต่ก่อน ไม่ลงนะครับมันจะกินนะครับ กินเสื้อด้านข้างตรงนี้นะครับสองฝั่งเลยนะครับนี่ ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นรอยตัวนี้นะครับมันหายไปแล้วนะครับ นี่ครับมันจะกินเสื้อตรงนี้นะครับ ตอนใหม่ๆมันจะ นี่ครับตรงนี้มันจะเสมอนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มัน หายไปแล้วนะครับ ทำการประกอบ ใส่ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ นะครับสำหรับ ท่านไหนที่ออกรถใหม่นะครับที่ไม่เคยสังเกตรถของท่านเลยนะครับก็ ไปสังเกตดูนะครับว่าตัวนี้มันสึกไหมนะครับ นี่ครับ ให้ไปสังเกตดูนะครับว่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูกหมากนะครับว่ามันกินเสื้อตรงนี้ไหมนะครับ ถ้ากินนะครับแนะนำนะครับให้ใช้แหวนรองนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ แนะนำให้ใช้แหวนนะครับ รองทั้งสองข้างนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ ผมใช้รองทั้งสองข้างนะครับข้างละสองตัวนะครับข้างละฝั่งนะครับ เพราะมันกินตัวนี้นะครับเวลาเราปรับแขนซ้ายขวานะครับ เวลาส่วนมากมันจะกินเฉพาะตอนที่เราใส่พานไถนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าโรตารี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราปรับตรงนะครับส่วนมาก พานไถเราจะปรับ ส่วนมากจะเอียงไปข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมากินนะครับ กินเสื้อตัวนี้นะครับสองฝั่งเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ ยังไม่สังเกตก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่า รถของท่านเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้ก็ ถ้า หวังว่าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์ ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่า ก็ กลับไปดูนะครับรถ ของพี่ๆน้องๆดูนะครับว่าเป็นเหมือนกันไหมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แหวนสองตัวนี้นะครับเจอมาแล้วนะครับ เจอมากับตัวแล้วนะครับแหวนสองตัวนี้นะครับ สองข้างเลยนะครับ ส่วนวิธีเอาออกก็มีในคลิป ลงไปแล้วนะครับก็ ไปลองไปกดดูย้อนหลังได้นะครับวิธีการเอาออกนะครับ ว่า ตัดแต่งยังไงนะครับให้มันออกง่ายนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ